ยังไม่ ถึงวัยที่จะเสียชีวิตหรอกบางคนอ่ะพอเสียชีวิตก็บอกว่าเอ้า มันไม่สมควรอ่ะไม่สมควรที่จะตายเลยไม่ควรจะตาย ยังไม่ถึงแล้ววัยของคุณคืออะไรอ่ะตอนไหน เพราะเราไปเข้าใจว่าคนที่ตายต้อง คนแก่เท่านั้นนี่ ประมาทสิ ก็เลยคิดว่าตัวเองนะยังไม่ต้องศึกษาเล่าเรียนไม่ต้องมาฟังคำของพระพุทธเจ้าหรอก รอก่อนรอตอนไหนก็ไม่รู้นะ รอให้ลูกโตก่อนเรียนจบก่อน เรียนจบให้มี ครอบครัวก่อนมีครอบครัวก่อนก็ยังออกมาไม่ได้นะ ต้องเลี้ยงหลานอีกเอ้าให้โตก่อน ไปมาไปมานะอันนี้คือเหมือนกับมาลุงกยบุตรนั่นแหละที่ว่า รอให้รู้เรื่องเสียก่อนก็ตายเปล่าอ่ะ ในเรื่องที่ไม่จำเป็น เราก็รอที่จะเลี้ยง คอยดูแล เป็นทอดๆยังหาที่จุดจบไม่ได้ ก็เนี่ยคำสามคำเนาะโยมแต่ว่าที่เราคุยกันนะก็คือว่า ฝึกตนแต่ผู้เดียวนะ สงบตนแต่ผู้เดียวให้ตนดับกิเลสแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกคนแต่ละคนต้องดูแลรักษา ก็ต้องใช้คำว่าเราหรือว่าตนก่อนแหละในตอนนี้เพราะไม่งั้นการสื่อสารมันก็พูดกันไม่เข้าใจนะแต่ถ้าบอกว่าอู้ตนมันก็มี อัตตาดิก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะใช่ไหมใช่แล้วก็ต้องใช้ภาษาโลกนะ แต่ถ้าโอ้คนคือว่า แบบเพ่งเลยว่าเอ้าพูดอย่างเงี้ยเหมือนว่าอาตมาอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็บอกว่านี่เป็นการยึดมั่นในตัวตนอาตมันอะไรอย่างเงี้ย เอาถ้าไม่ใช้คำนี้แล้วจะใช้คำไหนล่ะเราหรือว่าตัวเองเหรอมันก็ไม่ใช่อีกอ่ะ บางครั้งคำบางคำก็ มีเคยโดนตำหนิมาพอใช้คำว่าอาตมาปุ๊บเขาก็บอกว่า ใช้คำอาตมาไม่ได้นะไม่ถูกต้อง เอาไม่ถูกต้องยังไงอ่ะต้องใช้คำว่าภันเต ทีนี้โยมที่ในหมู่บ้านเนี่ยที่เขาไม่เคย ได้ยินในพุทธวจนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้นะ แม้ทุกวันนี้ใช้คำว่าภันเตอาวุโสแต่ยังไม่มีคนรู้จักเลย อะไรอ่ะโอ้รูปนั้นท่านชื่อภันเตใช่ไหมนะ จริงไหมแม่ชี เนี่ย <laughs> จริงไหมเนี่ย มาในเบื้องต้นพระศาสดาก็ทรงอุปมาเหมือนกับม้านะที่ว่าได้มาแล้ว ต้องฝึกเนี่ย ก็ให้รู้จักการสวมบังเหียนก่อนก็คือได้บุคคลบุรุษที่พอจะฝึกได้ในอันดับแรกก็คือแนะนำในเรื่องศีลก่อน ซึ่งเป็นเบื้องต้นนะ พอศีลเรา รักษาดีบริสุทธิ์ดีแล้วเนี่ย ก็ การเจริญสมาธิหรือว่าการทำสมาธิก็จะทำได้ง่าย เพราะไม่มี นะความเดือดร้อนใจนั่นเอง แต่ถ้าศีลเราไม่บริสุทธิ์ไม่บริบูรณ์เนี่ย เราไปนั่งสมาธิปุ๊บนะมันก็จะผุดขึ้นมานะ ในสิ่งที่เราทำผิดเนี่ย เราผิดศีลอย่างเงี้ย เราเคยฆ่าสัตว์อะไรเงี้ยถ้าเป็นโยมอะเนาะนั่งปุ๊บมันก็ จะคิดไปในเรื่องที่เป็นอกุศลนะ อกุศลเกิดขึ้นปฐมฌานก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วนะ นิวรณ์ห้าก็ครอบงำนะ ฟุ้งซ่าน มาครบแหละนิวรณ์ห้านะ แต่ถ้าศีลบริสุทธิ์ปุ๊บนั่งไปมันไม่มีความเดือดร้อนใจ นะกายสงบระงับผู้มีกายสงบระงับย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุขย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิเนี่ย พอทั้งกายทั้งใจนะ กายก็ ไม่ลำบาก ทางจิตนะ ก็ไม่มีความเดือดร้อนใจ เพราะตัวเองรักษาศีลนะอย่างครบถ้วนบริบูรณ์สมาธิก็เข้าง่ายเมื่อสมาธิเกิดขึ้นเธอจะรู้จะเห็นตามความเป็นจริงก็คือปัญญานั่นเอง วิปัสสนาเริ่มตามมา จากการที่ว่าจิตตั้งมั่นก็คือสมถะ เนี่ยก็จะ เป็นลักษณะ ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมในเบื้องต้นพระองค์จึงบอกว่าให้เรารักษาศีลก่อนเพราะว่าจะได้ไม่เดือดร้อนใจ พระองค์จึงบอกว่าสองอย่างเนี้ยเคียงคู่กันนะก็เหมือนกับสมถะกับวิปัสสนาศีลมีอยู่กับผู้ใดปัญญาก็อยู่กับผู้นั้น นะปัญญาอยู่กับผู้ใดศีลก็มีกับผู้นั้นเนี่ย เวลาเรารักษาศีลครบถ้วนบริบูรณ์ปัญญาก็ย่อมจะเกิด ก็จากการที่เราทำสมาธิก็คือสามอย่างเนี่ย ศีลสมาธิและก็ปัญญา เอาแต่ปัญญาอย่างเดียวแล้วไม่รักษาศีลก็ไม่ได้ เหมือนกับว่า เอามือข้างหนึ่งเนาะไปล้างมืออีกข้างหนึ่ง แล้วถ้าบอกว่าใครทำอานาปานสติเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยนะพระศาสดาตรัสอย่างเงี้ย แล้วใครอยากจะทำเนี่ยคนเรามันก็ต้องมีรางวัลใช่ไหมที่เราจะไปสู่เส้นชัยเนี่ย บอกว่าเนี่ยใครวิ่งใน10จำนวน10คนเนี่ยวิ่งแข่งกันนะแต่ไปถึงเส้นชัยแล้วไม่ได้อะไรเลยนะ ถามว่าใครจะมีกำลังใจที่อยากจะวิ่งอยากจะไปแข่งกับเขาในจำนวน คนทั้งโลกเนี่ยเนาะที่มีจำนวนมหาศาลเนี่ย ใครที่อยากจะหลุดพ้นออกไปจากกองทุกข์นี้ได้ อยากจะหลุดออกไปจากโลกเนี่ย ด้วยการเนี่ยประพฤติปฏิบัติ ตามคำของพุทธเจ้าเนี่ย